ค่ะ และที่มาของผลิตภัณฑ์ abalone อยู่ที่แห่งนี้ค่ะ เรากำลังจะตามไปดูว่า Abalone Beauty Cream มาจากแหล่งใด เหล่านี้คือเหล่าอาจูมานะคะ หรือคนไทยเรียกคุณยายค่ะ อายุสูงสุดสถิติของอาจูมาแห่งหมู่บ้านนี้คือ แปดสิบสาม ปีนะคะ ถือว่าเป็นนางเงือกรุ่นสุดท้ายของหมู่บ้านนี้ค่ะ เหล่าอาจูมากำลังจะดำน้ำลงไปหาอะไร อุปกรณ์มีไม่มากนะคะ มีแค่ชุดดำน้ำ มาสก์ตีนกบ ไม่มีแม้กระทั่งถังออกซิเจนนะคะ เพราะว่าถ้ามีถังแล้วจะลงไปทำลายมลพิษ แห่งท้องทะเลลึกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่พวกเราจะได้เห็นต่อไปนะคะ ไม่ใช่เศษปฏิกูล หรือขยะที่ล่องลอยอยู่ในท้องทะเลนะคะ แต่สิ่งที่อาจูมากำลังดำลงไปค่ะ และเอามาให้เราเป็นผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ คือ abalone ฝั่งนี้ค่ะ ไซส์ใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่า สิบห้า เซน และก็ใส่กระชอนขึ้นมานะคะ เพราะว่า abalone ค่ะ เนื้อหนัง แล้วก็ฝาของเขาหนักมากนะคะ ถึงต้องใช้กระชอนช่วย อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ แต่กลับมาได้ abalone มากมายนะคะ และนำสู่อุตสาหกรรมความงามที่กลับมาเป็น Abalone Beauty Cream ของเราแบบที่เราเห็นนะคะ ฤดูกาลที่อาจูมาค่ะ ดำหา abalone คือช่วงฤดูหนาวค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าอาจูมาด้วยค่ะ